Read a Book Club พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับเพื่อนๆ และคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read a Book Club Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่าน กลับมาพบกันใน EP ที่ 54 นี้นะครับ เราได้นำเรื่องราวในหนังสือ วางใจให้ไร้กังวลมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังครับ ถ้าเปรียบเทียบตัวเราเป็นผืนทรายและคลื่นทะเลก็เป็นอารมณ์ที่คอยซัดเข้ามา เราจะพบว่าในแต่ละวันคลื่นที่คอยซัดเข้ามานั้น มากมายหลายคลื่นซะเหลือเกินนะครับ ไม่ใช่ว่าคลื่นจะซัดมาแค่ครั้งเดียว ก็เปรียบเสมือนว่าอารมณ์ความรู้สึกของเรามันจะแปรเปลี่ยนในวันนั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ บางทีหัวเราะบางทีร้องไห้ บางทีรู้สึกมีความสุข บางทีรู้สึกโกรธนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวเราในแต่ละวันครับ จากความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันของเรานะครับ มีมากมายหลายอย่าง ก็เลยอยากจะนำเรื่องราวการปรับลมหายใจ เพื่อให้เรารับมือกับสิ่งต่างๆ หรืออารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ และคิดว่าน่าจะนำไปใช้ได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับ บางทีเราไม่ได้สังเกตเลย นั่นก็คือการปรับลมหายใจครับ ลมหายใจก็เรามันติดตัวเราตลอดเนาะ ไม่ได้แยกออกจากตัวเราเลยนะครับ ใช้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละนะครับ ช่วยให้เรารับมือสิ่งต่างๆ อารมณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราครับ ไปฟังกันเลยครับว่าท่านชุนเมียวมาซุโนะได้เล่าไว้ว่ายังไงบ้างครับ ในบทที่ 29 นะครับ ปรับลมหายใจ วิธีหายใจแบบเซนที่ช่วยบรรเทาความอึดอัดและความกังวลครับ ท่านเล่าว่าพวกเรามีความสุขเมื่อประสบความสำเร็จและขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเมื่อถูกเจ้านายของเราต่อว่าต่อขาน หรือเมื่อบางอย่างหลุดไปจากการควบคุมพวกเราก็โกรธเกรี้ยว ก็เปรียบเหมือนที่ว่าเราเป็นผืนทรายทีนี้ก็มีในแต่ละวันมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น อารมณ์นะครับ ความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นหลากหลายมาก อย่างเช่น ความสุข ความทุกข์ ความโมโห อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนคลื่นที่ซัดเข้ามาไม่หยุดเลยนั่นเองครับ ท่านเล่าต่อว่า ความเปลี่ยนแปลงของจิตใจเช่นนี้กระทบต่อพฤติกรรมของเราเช่นกัน เมื่อเราอารมณ์รุนแรงเกินไป มันจะกลายเป็นปัญหา และทำให้คนรอบๆตัวเรารู้สึกแบบนี้ ท่านยกตัวอย่างว่า เขาปล่อยให้อารมณ์พาไปง่ายจัง อย่าไปให้ท้ายเขามาก หรือคุณไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นดี เธออารมณ์แปรปรวน อย่าไปเอาอะไรกับคำพูดเธอมากนัก ก็เมื่อจิตใจเราเปลี่ยนแปลงนะครับ พฤติกรรมเราก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย มันจะทำให้ผู้คนรอบข้างรับรู้ถึงความรู้สึกที่เรามีนะครับ และมองเข้ามาในตัวเราในแบบที่เรากำลังเป็นอยู่นะครับ บางคนอาจจะมองว่าเราเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนนะครับ อย่าไปเอาอะไรกับคำพูดมากนัก เพราะบางทีด้วยอารมณ์นะครับ มันก็จะพาเราพูดอะไรต่างๆออกไปด้วยอารมณ์ อย่างเช่นโมโหอยู่ เราพูดออกไปด้วยอารมณ์โมโห มันก็จะยิ่งทำให้คนมองเข้ามา มองเราในแง่ไม่ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็บางทีก็อาจจะมองว่าอย่าไปเอาอะไรกับคำพูดเขามากนักเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ท่านยังเขียนต่อว่ามีภาษิตเซนกล่าวว่าใจสามัญคือมรรค ข้อความนี้เน้นให้เห็นความสำคัญของการฝึกจิตใจให้สงบไม่วุ่นวาย การที่จะทำให้จิตใจเราสงบนะครับ และลดอารมณ์รุนแรงนั้นก็คือหนทางที่ทำได้เช่นนั้นก็คือการหายใจนี่เองนะครับ การปรับลมหายใจ ท่านบอกว่าในวิถีเซนนะครับ จะพูดเรื่องการประสานท่าทางลมหายใจและจิตใจนะครับ ซึ่งจะมีการเรียงลำดับดังนี้นะครับ เริ่มจากร่างกายก่อนนะครับ ก็คือการปรับท่าทางนะครับ การปรับลมหายใจนั้นนะครับ เราจะต้องเริ่มจากการปรับร่างกายของเราก่อน เมื่อปรับท่าทางร่างกายของเราแล้วนะครับ จึงเริ่มปรับลมหายใจ แล้วจากนั้นจิตใจของเราก็จะตั้งมั่นนะครับ เมื่อเรามีความรู้สึกต่างๆนะครับ อย่างเช่นความโกรธ อันดับแรกเลยปรับท่าทางก็คือ ให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ทีนี้ เพ่งสมาธิไปที่ตันเต็ง นะครับ ภาษาญี่ปุ่นว่าตันเต็งนะครับ หรือจุดที่อยู่เหนือสะดือของคุณขึ้นมาประมาณ 7-8 เซนติเมตร แล้วหายใจออกให้หมดไล่อากาศออกจากช่วงกลางลำตัว การหายใจออกให้หมดเป็นขั้นตอนสำคัญ คำญี่ปุ่นสำหรับการหายใจคือโคคิว ตัวอักษรที่หมายถึงหายใจออกมาก่อนตัวอักษรหายใจเข้า การหายใจออกย่อมมาก่อนหายใจเข้า เมื่อคุณหายใจออกหมด การหายใจเข้า ย่อมตามมาเอง โดยธรรมชาติ นี่ก็คือวิธีการนะครับว่าเมื่อเรา รู้สึกโกรธนะครับ อันดับแรกเลยให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นก็ เอาเพ่งสมาธินะครับ เอาสมาธิของเราไปไว้ที่จุดเหนือสะดือของเราประมาณ 7-8 เซนติเมตร และ จากนั้นก็ หายใจออกมาให้หมดก่อนนะครับ และมันจะเป็นตามธรรมชาติเองนะครับ คือ การหายใจเข้าก็จะมาเองตามธรรมชาตินะครับ การทำให้การหายใจด้วยช่วงท้องซ้ำๆนี้ง่ายขึ้น ต้อง ยืดกระดูกสันหลังและทำตัวตรงนะครับ นั่นก็คือท่าทางร่างกายของเรา ถ้า ตัวเราไม่ตรงนะครับ ก็จะไม่สามารถหายใจจากท้องได้ เพราะว่าถ้าโน้มตัวไปข้างหน้าหรืองุ้มตัวนะครับ มันก็จะไม่สามารถหายใจจากจุด ตันเต็งได้นะครับ การปรับร่างกายนะครับ เป็นอันดับแรก แล้วก็ การสูดลมหายใจเข้าออกไปจนถึงสภาวะจิตใจนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้เราเบาสบายขึ้น จากที่เราโมโหมากๆนะครับ หรือโกรธมากๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย พอได้ จัดร่างกายเราใหม่ มันก็เหมือนมาเตือนสติตัวเราเนาะ ให้เรามีสติก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ สูดลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะครับ ก็จะช่วยให้เราคลายกังวลลงไปได้ และ ความรู้สึกต่างๆ เราก็จะสามารถจัดการกับความรู้สึกที่เกิดขึ้น กับตัวเราได้นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ ปรับลมหายใจให้คลายความกังวล นอกจากความกังวลแล้วเราคิดว่า มันสามารถนำไปใช้กับได้ทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะเวลาที่เราโกรธเท่านั้น สามารถใช้ได้ ในทุกๆบริบทของความรู้สึกนั่นเองครับ ครับ นี่คือเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของการปรับลมหายใจให้คลายกังวลนะครับ จากหนังสือวางใจให้ไร้กังวล Don't Worry ของท่านชุนเมียวมาซุโนะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันใน EP ถัดไปนะครับ จะนำเรื่องราวอะไรในหนังสือมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ และขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆที่มาติดตามช่อง Read a Book Club ก็ 700 ท่านแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ และในวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ